นั่น
สวัสดีค่ะมือกับยูริเกมเยลี่เด้อ
มันสิตกเลย หนูมาเล่น
มีหนูกำลังดูมาเลยนะก็มาเยลี่ตอนนี้หนูกินมาหันอยู่
บักยังก่อออกซะ
อะไรดาไปหัน
เออ บักพุทธ
มันคืออาสูกหนูมากับน้องมี
บักท่าน
ที่ดา
นา
บักฝรั่งนะคะ
สู
หนูมาเล่นกับน้องมีนา
หนูอยากก็หนังมีหน้า
โอ้ยมาเหมือดแท้พี่น้อง
พาหลังมีหน้ามา
มาเล่นมาอันน่ะ
หลังมีหน้ามาเที่ยวมาเล่น
เอาบาดแจ้งบาดมือบอกกอก้
โอ
เออ ก็ตามมันคึมไปแล้ว
บอกเอา
มันคึมก็คือคึม
มันแดดก็คือแดด
มันแดดก็คือแดดสวัสดีค่ะ เออหลานมาเล่นน้ำเด้อมื้อนี้ โอ้ยจะมันดีใจหลาย
ร้านหน่อยร้านใหญ่
หลานน้อยหลานใหญ่ หลานน้อยหลานใหญ่ มืดมืดพี่น้อง
บาดขึ้นเนาะ
เออมืดหลาย
บาด โอ้มันเป็นอวกาศเห็นแล้วบูบาบูบาเพิ่งเสียบูวิ่ง
ฮะ เป็นอวกาศ
น้องมีนา
น่าน้องมีหน้าว่า จิ๊กจิ๊ก
สวัสดีค่ะ
เว้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะ
เล่ตาหนูเลยก็เรียนแบบตลกเลย
หืม
หนูยังรัวกับไข่กล่องเลยตกแห
มันมืดน้ำ
มันเหมือนน้ำอันนี้แหละมันเหมือนน้ำอันนี้ล่ะมันเหมือนน้ำอันนี้ล่ะมันบ่เหมือนน้ำอันใดดอก
ไปเริ่มจัง
เหมือน
ก็มือคือเก่าจุ่มตามอากาศตามพื้น
ตามอากาศ สิแจ้งกว่าเก่าอยู่ น่า
ตะลีนา
สวัสดีค่ะ
มาคืนอีกละ
สวัสดีค่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวไปล้างมือ
เดี๋ยวไปล้างมือบ่ แซ่บบ่
ที่ล้างมืออยู่ไหนอะ
บักฝรั่งแซ่บบ่
แซ่บมากให้เต็ม10เลย
เด้อ
ให้คะแนนเต็ม10
อืม
คะแนนเต็ม10ให้1บ่
ให้เต็ม10เลยอร่อย
อร่อย หวานใช่เปล่า
อันนี้หวยใครอันนี้หวยใครเนี่ย
โอ้หวย เมลี่พาเพลิน อ๋อมันไม่ถูกอ่ะมันไม่ถูก
ไม่ถูกไม่ยลีก็เลยโยนทิ้ง
เลือกโยนทิ้งไปเลย
เมลีที่ล้างมืออยู่ไหนอ่ะ
โอ้นี่ไง
อ๋อ
เยอะแยะ
โอ่งอะไรโอ่งอะไร
ไม่ จุ่มไปเลยนี่จุ่มไปเลย
โอ้
โอ้
เล่นเลย
เย็นมือสบาย
จุ่มไปเลย
เอาแม่บริมันไปเลยเหรอ
ฮะ
ไปเรื่อยๆมืดเช้า
มันไม่ได้ไปเลยล่ะมันอยู่คงเดิม
บอก
มันมาอยู่คงเดิม
อีหลาขั้นตกใจเดี๋ยวนมมา ไปล้างมือแล้วนม
หนูล้างแล้ว
ล้างอยู่ใส่
อยู่คงเดิม
เอาไปล้างอยู่หัน
แล้วก็มืด
แล้วนมไม่น้องเลย
คนหมอน <laughs> มองเล่นมอง
โอ้ยตอนนี้วิธีนางเลนนะ
หมอนหมอนหมอนเดี๋ยวเสร็จ หมอน แม่ยังฮะ แม่ยายบัวบ่ไปหาบ่มื้อนี้ฮะ ฮะแม่ยายบัวบ่ไปหาบ่
แต่คือไปเสือฟางไปบ่ลิ
เออจะไป โอ้ยแม่ปะนางเอาให้
นั่นแหละ
จะมีหยังอันนี้ก็ได้แม่ปะนาง แม่ปะนางพะลงศีล
ก็จบมาอีมา
มันแข็ง
สงสัยสงสัยสิงู
ง่วงเลยดิ น้องอุ้มนมมาแล้วน้องอุ้มนม น้องอุ้มนอนมนั่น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 
เห็นไปเรามองไป
นอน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 
มองมองมอน
นอนหมอนนี่นอนหมอนนี่
อุ้ยแม่บอกแบบนี้ตลอดเลย
หมอนเล็กๆบริษัทจะเกี่ยว
เอาดูลูกอ่ะ
อันนึงตึกกึย เอ๊บหนึ่งเอามานอนแห้ง
เอาไปลงเห็นเขาคนรุนแรง
นอ คนรุนแรง หับไปก็บ่อยู่เฮ้ย น่ะ กระเป๋าเงินล้านเอาไปไว้ก่อน
เอาเนี่ย
เอาเนี่ย กระเป๋าเงิน
แต่กิน
หมวกใหญ่ ยังไม่ได้แกงเลยอียองว่ามันแก่โผดแก่เหลือ
แกโหดตัวเนาะจนหน่วย
เออ
โอเค
ก็เลยบอกแกงมันบอกว่า เอามาเห็ดแนวบ่แม่ว่าซั่นโอ้ย มันเห็ดแนวจังไดไม่ปลอดว่าพ่อแกงว่า
เออ
ปลอด ปลอดพ่อแกง
นี่ไม่ใช่บัว
แม่ยังบ่มา
ไม่ ใช่ มันจะมาถ่าย
อีหยังคือมืดแท้ คลิปนี้แม่พี่น้อง <laughs> เปิดเลยจ้ะ
เอา
แจ้งอยู่บ้านนี่แจ้งอยู่
เป็นยวนกระแจงคือกันแต่ว่าแจงเป็นบางเวลา
แล้วป่านมันกับคึมคือกันกับ อันนี้ละ
เมื่อคืนตาบกาศ
วันนี้วันที่26
อันนี้วันที่26เหรอ
กันยายน
เอออีหนูก็เลยมาเล่นด้วยบอก
ฮะ
ที่
ท่าสีหยังก็ยังท่าสีผืนเท่ากัน
ถ้าสีพื้นแล้วกับผ้าสีบ้านอยู่ป่ะ
สีอะไรอ่ะ
วันที่26จะมาหาแม่ล
สีอะไร
ี
เหรอ
วันนี้วันที่26
นี่มาอีกแล้วอีหนูนี่มักซิดา มาเด้อไฟสีดามักซิดาเอากินโชว์เนี่ย
นี่โซ่คนเลย
เออ
กินโชว์หน่อยหน่อยกินโชว์หน่อยมาพี่มาพี่
ใส่เลย
ว้าว
<laughs>
คนอีหยังเว้ยคือมาคือลูกนกลูกหอย เอาอีหน่อยตำมาห้องมาไหมลูก คุณพ่อมาแล้วนั่น
อู้อร่อย
ยังปูยังปลาฮะ
ปลาแดกอร่อยอยู่บ่นี่
โอ้โหอันนี้หนัง
ปลาแดกอร่อยอยู่บ่นี่บ่นี่
แน่นมาก นี่หนังแน่นมาก
ปลาแดกบ่
แน่นมาก
ปลาแดกมันก็บ่อืดเด้ปลาแดกอร่อยเยอะแยะปลาแดกอร่อย
อุ้ยแม่อยากใส่ปลาแดกอร่อย
เอ้ย
นั่นนั่นแล้วยินนะ
อ้ายมีตั้งแต่ของ เออ ยืนแล้วบ่
อืม อืม
ยืนแล้วเหรอ ยืนแล้วเหรอ อย่าบัง ยืนแล้วเหรอ สิไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้ฮะ ฮะสิพากันไปเลาะแล้วบ่ซ้ำนี่ฮะ
อืม
สิไปเลาะไว้แท้ฮะ
เอาหาอะไรอีก
นั่นแน่นั่นสิพาไปเลาะนั่นลุกขึ้นลุกขึ้นสิไปละ
นี่น่าสิไปรอผู้เดียวแล้วก็ไม่ไปไปนำ
ปวดเยี่ยม
อืม
เอ๊ะทำไมบีบแขนด้วย โอ้ย หน้าปากพี่หน้านี่น่ารักมาก
เนาะ เป็นแต่สร้างโพดเนาะ เนาะ เป็นแต่สร้างโพดเนาะเป็นแต่สร้างโพดได้นี่ หัวกระเปียวว่ะนี่ หัวเปียวแมวยันตกตาราง
อุ้ยแขนแม่ไปโดนอย่างมา
ไม่ดีดคางตกกลางกองไฟได้นี่ฮะ
แม่ ใครแม่หลง
เออ เอามาดิเอา
แม่ใครนี่แม่ไปโดนอย่างมาแม่
ก็ตักต้มยังคัน
อะไร อันนี้บ่คันแม่นว่าคนไปหาเห็ดก็มันว่าหมดลักคัน หมดลิ้น
เจ็บยามันเหม็น
อืม อืม
แต่จะไปไหน เราบ่ได้ข้านแม่นบ่กลัวบ่ได้ข้าน
มาเด้อมากินหมากสีดาเด้อ
ข้านไปก็ตกตารางฮะ
หมาก ฝรั่งหมากฝรั่งหมากฝรั่งอร่อยมากเลยหมากฝรั่ง
ไว้บ่ว่าแต่ข้านนี่เพี่ยมันยืนไปเห็น มันยืนไปเห็น
หมากฝรั่ง
เอา
ที่ยืนไว้
เว้ย
ยืนแล้วบ่
มันก็ไต่คือโลดอะกกเสากกสูงไต่คือ
เอาอุ้มเนี่ยเอาอุ้มเนี่ย เอาอุ้มเนี่ย หมากฝรั่งแซ่บเลย
มันไต่ได้อยู่หั่นน่ะ การเพื่อจะไล่แล้วก็สิปิดประตูไว้แล้วก็ปล่อยมันบัดกาว่าแย้มน้อยหนึ่ง
ว้าว
เอาอุ้มเอา
ซ้ำหนหนึ่งมันก็แทะออก
อุ้มเอาอุ้มเอา
มันบ่กว้างก็ได้ปล่อยมันอยู่ตั้งแขน
นั่น ว่า
ทำไม นี่
อืมโอ้ย
แน่ก็ว่าแล้ว เอาไม่เป็นไรเขาบ่เฮ็ด
เห็นบอยมีหน้าเป็นคนบ่หูจักไผ
บ่รู้จัก บ่จักแต่ผู้ใหญ่เท่านั้น
อืม ไม่น่า
กับมีหน้าบ่หูจัก
แต่ลีนา
อืม
มีหน้าบ่เคยมาหาปัญญา
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เพิ่นอยากมาเนี่ยเพิ่นอยากอยู่
อยากมาย่านอยู่บ่เศร้าติอยากอยู่
อืม ไม่บังนี่บังน้อง น้องกำลังย่านพ่อใหญ่
น้องก็ต้องอย่างพ่อใหญ่
อืมน้องกำลังย่านพ่อใหญ่
มานี่บีบเลย
ยิ้มไปอ่ะ
มันก่อนได้ลูก
หิมาเด้อหิมาเด้อ
ลูกอีแดงน่ะบ่กล้าไปเห็นว่ะมีแต่
กินหมากสีดา
ที่ชมพูเลย
มันบ่กล้าไป
อืมสีชมพูอร่อยไหม
บางเทื่อ อีหนูนี่
อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
ข้านกล้าว่ากินเขาวได้กอดไว้มันสิไปคุบ
อุ้ยให้100 เต็ม 100เลย
เขาก็จำใส่โลดได้แนวกิน
อร่อยมาก
มันจะหวานเนาะ
ออกมาหวาน
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีลูกนี่เลยว่ะ
มีหลายอยู่แต่มันบ่สุก
มันยังไม่สุกมันกำลังหืม
มาสิดาหึม
อันนี้ก็ใจ
ใจมันกระแดง
อันนี้มันก็ใจแดงนะคะ ใจแดงแดง อืม
ตู้บ่แห้งซ้ำอัดไว้ก่อน
อะไรไม่แห้ง
พี่อาจจะทาสีหยัง
สีเทา
สีเทา สีคือเสือจันตัว
แต่ว่ามัน
สีตาพัด
มันจะออกไปกาด
เดี๋ยวลองพื้นแล้วบ่ล่ะ
ทาแล้วเบิดแล้ว ยังแต่ขาด
อร่อย
ยังแต่กันเปื้อนกับ
นี่
ใส่พวกเสา
หวาน
แม่นเจ้าทาหรือบ่
ใจชมพู อันนี้ใจชมพูหวาน
โอ้ ก็ทาแล้ว
หวานอร่อย หวานอร่อย
มีใส่หูดังบ่
ใส่แม็ก
บ่
มันบ่คิ้วไปได้คันสี สีทา
บ่แม่นคือนะ
สีหยังบ่ สีน้ำมัน
เห็นไหม
สีน้ำมันมันก็คิ้วแล้ว คันสีทาบาดมันสีมันสี
สีน้ำเนาะ
สีน้ำ มีแต่มันอยากอมหอมๆ จักหน่อย
อะโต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 ะ ขี้เจียม ขี้เจียมมันฮ้อง อะ จิบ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 
มันแห้งความอัดเลย
แม่
แห้งคือเก่า
อิ่ม
แห้งมันย่อย
ไปกินหมากสีดาบ้านมันยี่หลีอร่อย
โอ้ย ตรงเนี้ยได้มาเลย
นั่นสูงได้จะไปพิษมันอีก โอ้ย ขี้ข้านเมื่อจง
ข้านเมื่อ
ก็กระเทย
บ่ต้อง
จะน้อยต้นไก่ก็แซ่บเหมือนต้นไก่ ต้นนกดุก
ก็จะเอาอีแน่นอน
มันโกง
ต้นไหน
หอยเมีย
นี่เด้
ต้นเดียวกันเลยบ่
คนละแนวแต่ว่า
เออ
บ่ทันตัวนี้ ตัวนี้มันแซ่บกว่า ตัวนี้ก็แซ่บเลย ดกๆ นั่นล่ะลูก
อิหยัง ฮะ ไม่มาติ
แม่นไปหยัง
แม่ก็อยู่หั่น
แม่ก็อยู่หั่นละ มันถามแม่ไปกรุงเทพฯ หรือว่าแม่เราอยู่มาถิ่มเลยนะแม่นี่
เดี๋ยวนี้มันกล่าวมา
เอาให้
โอ้ย
เดี๋ยว
อะไรวะ
พี่ใหญ่เจอเป็นตาหยัน
มัน
คนจะไหนมาเป็นตาหยัน
เนาะ เป็นตาหยันแต่เนาะ
บ่ก็ไผก็บ่ให้นะ มีแต่เจ้าผู้เดียว
นั่น เอาแทนตา
อะจุ้ยจุ้ยน่ะเนาะ จุ้ยจุ้ย
เนี่ยมึงไปเด้
มันก็ยิ้มอยู่เด้อ
เนี่ยมึงมาได้จะให้โลดเนาะ
มาไปหาแม่มา
ลูกนกลูกหอยว่าซั่น เอ้ย ย่องว่าลูกนกลูกหอยว่าซั่น ก็ย่องว่าลูกนกลูกหอย ลูกนกลูกหอยแม่นบ่
เออ ไปนั่งอยู่
ลูกไอ้นกอันนี้ลูกเขาเจ้า
ลูกนกลูกหอยก็ลูกนกลูกหอย ลูกนกลูกหอยก็ลูกนกลูกหอย
จักเด้ จัก จักแม่จักปู่
จักแม่
จักย่า คันเห็นสิคานปั๊บปั๊บปั๊บ
พี่ พี่ เบิ่งพี่เจ้าของพี่ นั่นเบิ่งเจ้าของ
จักย่าเจ้าของ
นั่น นั่น นั่นเจ้าของ พี่มาเจ้าของ
ปีหน้าก็เพิ่ง
ผู้ใดนั่น นั่น อะติ้งติ้ง อะติ้ง
บ่ ที่จริงก็บ่พอจักจังซี่
เนาะ
คานกะว่าไปหันไปนี่แน่ คันบ่หาเอาก็
อันนี้นี่เบิ่งนี่ อะติตะ ติตะ